มาค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย วันนี้อยู่กับแนนที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะท่านใดนะคะ ที่กำลังมีแผนนะอยากได้รถมือสองนะคะก็สามารถติดต่อหาแนนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0929714647 นะคะพี่ๆจ๋ามีรถเนี่ยให้เลือกมากกว่า 500 คันเนี่ยเดี๋ยววันนี้ค่ะพี่ๆขาพาชมนะคะ Toyota Yaris 1.2e นะคะคันนี้ได้เป็นปี 2018.19 นะคะได้เป็นสีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะราคาโคตรดีค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวเอาคันนี้มาให้ชมนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนอยู่แค่ประมาณนะประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยนะใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักแชททัก inbox เข้ามาหาแนนได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาชมกันเลยนะคะด้านหน้าค่ะพี่ๆขาได้เป็นไฟหน้าได้เป็นไฮโดรเจนนะคันนี้ได้เป็นตัวโฉมหน้าเก่านะคะพี่ๆนะดูโคมไฟใสกิ้งเลยนะเหลี่ยมคมสันฝากระโปรงข้างตัวรถนะคะไม่มีบุบดักยิ้มเลยนะคะแก้มกันชนแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของยางค่ะพี่ๆนะตัวยางนะคะก็ได้เป็นคันนี้นะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตดูปียางนิดนึงนะคะ ปียางนะคะก็ได้เป็นปี 2023 นะคะขนาดยาง 185 นะคะทับ 60 นะคะขอบ 15 นะ ดอกยางร่องลึกนะคะ ประมาณนี้นะ ตัวโช้คค่ะพี่ๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ สีแต้มเดิมโรงงานยังอยู่เลยนะ คันนี้ค่ะพี่ๆกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะ กระจกด้านหน้านะคะก็ได้เป็นของแท้ของเดิมของโตโยต้านะ นี่ให้ดูเลยนะกระจกเป็นของโตโยต้ารอบคันเลยค่ะพี่ๆค่ะ มือจับนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มี Kevlar นะนี่มีมาให้ด้วยนะ ตัวรองมือจับนะคะ คันนี้คิ้วกันสาดมีมาให้ครบเนี่ยอ่ะขออนุญาตพาชมด้านในค่ะพี่ๆนะ ด้านในได้เป็นเบาะผ้านะคะสีดำตัดด้วยสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เดินด้ายสีน้ำเงินขออภัยค่ะ เดินด้ายสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตค่ะไม่มีขยับขันไขใดๆทั้งสิ้นนะนี่ไม่มีรอยขันประแจเลยนะคะ ตัวแผ่นเพจนะคะเป็นปีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ปี 2018 นะคะคันนี้นะคะพี่ๆคู่มือนะคะมีมาให้เราเรียบร้อยนะ คู่มือนะนี่ยังอยู่แบบครบๆเลยนะคะ คู่มือนะใครสนใจนะพี่ๆคันนี้บอกเลยว่าผ่อนสบายนะคะผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยคอนโซลหน้ารถค่ะพี่ๆนะนี่ใหม่มากๆนะคันนี้สภาพพร้อมใช้งานเลย ขนาดรถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพยังไม่ได้ทำการล้างก็ยังแบบว่าใหม่ขนาดนี้นะ ส่วนหลังคาด้านบนนะคะพี่ๆไม่มีรอยยันรอยเจิมใดๆทั้งสิ้นนะคะคันนี้แผ่นรองการเศษฝุ่นเศษดินเศษทรายมีมาให้นะแผ่นเพจ Yaris นะใครอยากได้ 5 ประตูไว้ใช้งานนะคะแต่ไม่อยากได้เป็นตัวใหม่นะคะคันนี้ราคาโคตรดีเลยนะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ 339,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะนี่ ภายในกว้างขวางนะคะสะอาดสะอ้านเลยนะคะคันนี้นะ คันนี้พับเบาะได้นะคะพี่ๆ60-40นะตัวนี้เป็นตัว 1.2e นะคะใครอยากได้ไปใช้งานฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,000 นะคะ อ่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้นะคะได้เป็นตัว E นะ ขออนุญาตเปิดด้านท้ายให้นะคะ ด้านหลังกว้างขวางค่ะพี่ๆนะคะแล้วก็ในส่วนของ กล้องนะคะมีกล้องบันทึกมาให้ด้วยนะคะตัวนี้มีกล้องบันทึกมาให้นะ ส่วนตัวด้านท้ายค่ะ นะได้แผ่นรองมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีในส่วนของ เครื่องมือแม่แรงอยู่แบบครบๆเลยนะคะ คันนี้ไม่มีการติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีรอยเจาะถังแก๊สใดๆเลยนะคะหัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะไม่มีรอยขันไขขยับนะคะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะใครอยากได้ไปใช้งานนะคะติดต่อหาแนนได้เลยนะเบอร์โทร 0929714647 นะบริษัทเพชรยนต์นะพี่ๆไม่ได้แค่ขายรถอย่างเดียวนะใครที่มีรถเก่านะคะอยากนำมาเทิร์นรถใหม่ก็สามารถติดต่อแนนเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็สามารถ ซื้อรถได้ค่ะพี่ๆขออภัยนะคะสามารถซื้อรถได้นะคะก็สามารถ ให้ไฟแนนซ์นะคะเข้าไปเซ็นที่บ้านนะคะพอไฟแนนซ์เซ็นเสร็จแล้วเนี่ยก็ ส่งรถสไลด์ให้ลูกค้าเนี่ย ถึงที่เลยนะคะลูกค้าแค่นั่งแบบหล่อๆเลยนะสวยๆหล่อๆรับอยู่หน้าบ้านได้เลยนะคะแผงประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะระบบเซ็นทรัลล็อกมีมาให้เราเรียบร้อยนะคะกระจกนะคะออโต้ฝั่งคนขับนะคันนี้มือจับได้เป็นสีดำนะ หัวน็อตนะคะไม่มีรอยขันไขขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะนะสติกเกอร์นะคะอยู่เดิมๆแบบนี้เลย ขออนุญาตนะคะให้ดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งนิดนึงนะคะไม่มีรถจมน้ำแน่นอนนะคะรับประกันโครงสร้างเดิมนะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอไม้แน่นอนนะคะหากพี่ๆตรวจพบเจอนะคะก็นำรถมาคืนนะคะแล้วคืนเงินกันเต็มจำนวนได้เลย ขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ คันนี้นะคะก็ได้เป็นกุญแจแบบไขนะพวงมาลัยได้เป็น multifunction คันนี้โอ้โหเลขไมล์โคตรน้อยนะคะพี่ๆเลขไมล์52,833 กิโลนะใครอยากดูรถคันจริงค่ะสามารถเข้ามาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะคันนี้วิทยุเดิมนะคะเชื่อมบลูทูธได้นะเชื่อมบลูทูธได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะ Air Auto ค่ะ แอร์เย็นปกติเลย Air Auto นะคะมีหน้าจอแสดงผลของอุณหภูมิแอร์ เกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆค่ะเบรกมือแบบยกนะคะกล่องเก็บเอกสารเก็บของมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ในส่วนของที่บังแดดก็มีอยู่ครบๆเลยนะคันนี้นะคะเป็นโตโยต้านะขึ้นชื่อเรื่องอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะโตโยต้าเนี่ย maintenance ดีอะไหล่หาง่ายนะคะมาทเนนเนี่ยคือครบๆเลยพี่ๆสามารถนำ รถเอกสารรถเข้าไปเช็คได้ที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศเลยนะคะ นี่เห็นไหม Service Book ก็อยู่แบบครบๆนี่เยอะด้วยนะ เข้ารอบตามศูนย์ตามระยะเลยนะคะ ภาษีพรบต่อให้เราเรียบร้อยนะคะ พี่ๆไม่ต้องไปตามหาที่ขนส่งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแบบว่า ไปเสียค่าบริการที่ตรอนะคะพี่ๆใครอยากได้รถมือสองนะคะ ที่คัดเกรดคัดคุณภาพมาให้แล้วเนี่ยก็สามารถ ติดต่อมาที่แนนได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีให้เลือกมากกว่า 500 คันในสต็อกนะ ขออนุญาตย้ำคันนี้อีกรอบหนึ่งนะคันนี้ได้เป็น Toyota Yaris นะคะ ในส่วนของ Hatchback 5 ประตูนะ Yaris 1.2e เนี่ยค่ะก็เป็นปี 2018.19 นะ ราคา 339,000 บาทนะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเลย ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะติดต่อหาแนนได้เลยเบอร์โทร 0929714647 นะคะอ่ะพี่ๆ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่บอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำเนี่ยเดี๋ยวพาชม ห้องเครื่องกันดีกว่าเนี่ยคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆนะคะเดี๋ยวพาชมกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวพาชมกันต่อที่ห้องเครื่องนะคะเครื่องเดิมนะคะโลโก้ชัดเจนนะคะโตโยต้านะตัวเครื่องนะคะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ ไม่มีสั่นเครื่องเดินนิ่งเงียบเลยพี่ๆจ๋าไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มไม่มีคราบเขม่าขึ้นมาใดๆทั้งสิ้นนะคันนี้ค่ะพี่ๆฝากระโปรงเดิมนะคะไม่มีรอยขันไขขยับประแจนะหัวน็อตฝากระโปรง หัวน็อตแก้มขวานะอยู่แบบเดิมๆเลยนะฉลากมอกอยู่ครบนะ ส่วนเม็ดอาร์คค่ะพี่ๆที่เบ้าโช้คกลมแบนเรียบเรียงสวยงามเลยคันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่ เน้นย้ำว่าสตาร์ทเครื่องอยู่คันหน้าเดิมนะคะพี่ๆให้ดูกันชัดๆเลย ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ก็สามารถติดต่อมาหาแนนได้เลยนะกรอบไฟพลาสติกต่างๆ ค่ะพี่ๆนะ ไม่มีแบบแตกหักเลยนะฝากระโปรงมีแผ่นกันร้อนมาให้นะคะฉลากอยู่แบบครบๆค่ะพี่ๆนะ รูระบายอากาศต่างๆ ก็อยู่แบบครบๆเลย ในส่วนของของเหลวต่างๆ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวทำการเช็คก่อนนะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับรถนะคะ หากว่าต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้ฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะหรือว่าพี่ๆอยากจะปรึกษาจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาแนนได้นะ จัดไฟแนนซ์ปรึกษาฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเช่นเดียวกันนะคะ ก็ ปรึกษากันเข้ามาได้ค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะที่ทำอาชีพนะ พนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรับราชการนะคะหรือว่าจะเป็น ค้าขายนะคะหรือว่าอาชีพออนไลน์นะคะก็สามารถออกรถได้นะคะแค่มีเอกสาร แสดงรายได้ชัดเจนนะคะ ก็คันนี้เดี๋ยวขอย้ำอีกรอบนะคะ ได้เป็น Toyota Yaris 1.2e ปี 2018.2019 ได้เป็นสีดำสวยๆ แบบนี้เลย ราคาโคตรดีนะคะ ราคา 639,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆเท่านั้นนะใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อมาหาแนนได้เลยนะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆคะหากว่าข้อมูลหรือว่าเสียงนะคะรบกวนใดๆแนนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้แนนด้วยนะเดี๋ยววันอื่นเรามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณพี่ๆมากเลยที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ